สวัสดีแฟนๆมิสเตอร์เอ็กซ์ทีเด็ดตัวพ่อนะครับ ตัวเดียวโดดๆที่ผมคัดมาฝากโอลิมปิกมาเซนะครับ พบกับแฟรงก์เฟิร์ตมาเซเองเนี่ย ผลงานในเกมลีกนัดล่าสุดมาเซทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ด้วยการเล่นในถิ่นชนะริวไป สองประตูต่อหนึ่งนะครับ ขณะที่ทางด้านแฟรงก์เฟิร์ตเองเกมเนี่ยแผ่วลงไปเยอะนะครับ โดยในเกมแชมเปี้ยนลีกเนี่ยแฟรงก์เฟิร์ตเองเล่นในถิ่นแพ้ให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนไป ศูนย์ประตูต่อสาม เกมอาจจะออกบีดนะครับ แต่ผมยังดูว่ามาเซในถิ่น ดีกว่า นัดเนี้ย ยังน่าจะคว้าชัยไปได้ คู่นี้ผมให้ต่อไปที่โอลิมปิกมาเซครับ และถ้าใครอยากพูดคุยกับผมหรืออยากได้ฟุตบอลมากกว่านี้ ไปติดตามผมได้ใน วี ไอ พี สวัสดีครับ